ดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านครับ สรุปรายงานข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 27 เมษายน 2563 นะครับ สื่อน้ำหอมแฉนะครับคล็อปแอบคุยกับพ่อเอ็มบัปเป้ สื่อต่างประเทศรายงานว่าเจอเก้นคล็อปกุนซือใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับ แอบโทรไปหาพ่อของคีแลนเอ็มบัปเป้เพื่อสอบถามถึงโอกาสที่เขาจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่นะครับ ตามรายงานจากเลกิปสปอร์ตนะครับสื่อสัญชาติฝรั่งเศสออกมาระบุว่าเจอเก้นคล็อปนายใหญ่หงแดง ถึงกับต้องยกหูไปหาพ่อของคีแลนเอ็มบัปเป้นะครับเพื่อสอบถามว่าลูกชายเขามีความสนใจที่ย้ายออกจากเปแอสเชในซัมเมอร์นี้หรือไม่ คาดว่ายักษ์ใหญ่ฝรั่งเศสต้องการค่าตัวดาวเตะวัย 21 ปีนะครับรายนี้สูงถึง 175 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงคาดว่าหงแดงจะต้องขายซาดิโอมาเน่ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดออกไปครับเพื่อนำเงินมาเป็นทุนในการซื้อเอ็มบัปเป้ เข้าไปแทนที่ครับ ผลงานเอ็มบัปเป้ครับกับเปแอสเชในฤดูกาลนี้ลงสนามรวมทุกรายการนะครับ 33 นัด ยิงไปแล้ว 30 ประตูและ 17 แอสซิสต์นะครับ มาอีกข่าวนึงครับลิเวอร์พูลออกตัวแรงครับเจรจาวิลเลียนเสริมทัพซัมเมอร์นี้แน่นอน ลิเวอร์พูลออกตัวแรงครับเจรจา วิลเลียนปีกตัวเก่าของเชลซีครับเพื่อหวังกระชากตัวเข้ารังแอนฟิลด์เสริมแนวรุกแล้ว หลังแข้งรายนี้กำลังหมดสัญญากับสิงห์บลู ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเต็งที่เข้ามาเจรจาเพื่อต้องการดึงตัววิลเลียนแข้งชาวบราซิเลียนของเชลซีมาเสริมทัพแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้หากสิงห์บลูไม่จับขยายต่อสัญญา วิลเลียนแข้งมากประสบการณ์เตรียมพิจารณาย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ เพราะกำลังจะหมดสัญญากับสิงห์บลูหลังจบฤดูกาลนี้และตกลงเรื่องระยะเวลาของการขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดยังไม่ลงตัวนะครับ ทั้งนี้ดาวเตะวัย 31 ปีย้ายเข้ามาค้าแข้งกับเชลซีเมื่อปี 2013 โดยซีซั่นนี้ยิงไปแล้ว 7 ประตูกับ 6 แอสซิสต์นะครับ จากการลงสนาม 37 นัดในทุกรายการ และตลอดช่วงที่ผ่านมาเขาตกเป็นข่าวพัวพันกับทั้งบาร์เซโลนาท็อตแนมฮอตสเปอร์และอาร์เซนอลนะครับ ที่สนใจจะคว้าตัวไปร่วมทัพ ล่าสุดตามรายงานจากสปอร์ตวินเนสนะครับสื่อสเปนระบุว่าหงแดงเนี่ยได้ทำการเจรจาเบื้องต้นเรื่องความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัววิลเลียนแล้วนะครับ โดยลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเต็งนะครับที่จะคว้าดาวเตะรายนี้เนื่องจากได้ยื่นข้อเสนอดึงดูดใจให้กับนักเตะพิจารณาเรียบร้อยนะครับ สรุปรายงานข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 27 เมษายนรอบเช้านะครับ มีเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ ช่วงนี้ไวรัสโควิดกำลังระบาดครับ อยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านหยุดอยู่บ้านครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติเราท่องเอาไว้เลยครับ ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องออกไปไหนครับ หยุดอยู่บ้านดีกว่าครับ แล้วเชื้อนี้จะหมดไปเราจะได้กลับมาดูบอลแบบสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ